إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่บรรดาพี่น้องผู้ร่วมอีหม่านที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ ได้ทรงทำให้เรานั้น ได้มาพบปะพูดคุยกันในเรื่องราวของศาสนา ซึ่ง ความประเสริฐของมันนั้นก็มีอยู่มากมาย ในหะดีษที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอก ถึงการ ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานความโปรดปรานความเมตตา ให้แก่บรรดาผู้ที่ศึกษาศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย สังคม ของเราในปัจจุบันนี้ เป็นเรื่องที่ จำเป็นอย่างยิ่งที่เรานั้นจะต้อง ระมัดระวังอย่างมาก ในการดำเนินชีวิต ซึ่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้เตือนเรา และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงเตือนเรา ให้เรานั้น ได้ระมัดระวัง ในเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของเรา ซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ใน หลายอายะห์หลายซูเราะห์ด้วยกันในอัลกุรอาน วันนี้ผมจะพูด ถึงเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับตัวของเราในบ้านของเรา ในบ้านของเรานะครับไม่ใช่ในบ้านเมืองของเรา สิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับตัวของเรา ซึ่งมันประกอบมันมันประกอบไปด้วย ผู้นำครอบครัว แล้วก็ผู้ตามนั่นก็คือภรรยา และก็ต่อมาก็คือลูกๆ ถัดไปก็คือหลานๆ สิ่งที่ ผมจะพูดในวันนี้นั่นก็คือการ ดูแลการอบรม การฝึกฝน นะครับ ไม่ได้ฝึกฝนใคร ฝึกฝนตัวเราครอบครัวของเราและก็ลูกๆของเรา ให้อยู่ในกรอบของอัลอิสลาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กล่าวไว้ในอัลกุรอาน ก็หลายอายะห์ด้วยกัน ซึ่งอายะห์ที่สำคัญแล้วก็เราได้พูดกัน เกือบทุกๆเวที ในเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับครอบครัวนั้นก็คือ คำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในซูเราะห์ อัตตะฮรีม ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูกูอัมฟุสกุม วะอะฮลีกุมนารอ วะกูดุฮันนาสุวัลฮิญาเราะห์ อะลัยฮามะลาอิกะตุน กิลาดุน ชิดาดุนลายะซูนัลลอฮะมาอะมะเราะฮุม